BG ต้อนรับสมาคมบรรจุภัณฑ์โลหะไทย แลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์ด้านนวัตกรรมและความยั่งยืน เนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีของสมาคม ณ คลับ หนึ่งหนึ่งสี่ เล้า โดยมีนายณัฐชัยอุทัยพัฒน์ ประธานเจ้าหน้าที่สำนักทรัพยากรบุคคล ให้เกียรติกล่าวต้อนรับ และบรรยายในหัวข้อ บี จี ซี Sustainability Development Efforts and Successes ถ่ายทอดแนวทางการดำเนินงานด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนของ BG Group ทั้งในมิติสิ่งแวดล้อม สังคม และการกำกับดูแลกิจการ หรือ อี เอส จี พร้อมนำเสนอผลสำเร็จของโครงการต่างๆ ที่มุ่งลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ตามมาด้วยหัวข้อ Innovation and Technology at บี จี ซี แนวคิดการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมในกระบวนการผลิตบรรจุภัณฑ์ เพื่อยกระดับประสิทธิภาพ และความยั่งยืนของผลิตภัณฑ์ ตลอดจนแนวทางการปรับตัวขององค์กรให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง การเยี่ยมชมในครั้งนี้นับเป็นหนึ่งโอกาสสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์อันดี และเปิดมุมมองใหม่ระหว่างภาคอุตสาหกรรม เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนธุรกิจไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป